เก้า จังหวัดของประเทศไทยที่เสี่ยงเจอขีปนาวุธกัมพูชา PHL ศูนย์ สาม ยิงได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร มาทำความเข้าใจกันครับ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพภาคที่ สอง เตือนอันตรายจากขีปนาวุธกัมพูชา PHL ศูนย์ สาม นะครับ เรื่องนี้เนี่ยบอกว่ายิงได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร เป็นขีปนาวุธที่ผลิตจากจีนนะครับ ใช้หัวรบแรงสูง ลูกปลาย ยิงทีเดียวเนี่ย สิบสอง ลูกครับ ครอบคลุมพื้นที่กว่า สี่ร้อยยี่สิบ ไร่ ติดตั้งขึ้นบนรถบรรทุกนะครับ แปดคูณแปด เคลื่อนไหวไวยิงได้ไกลสุดในคลังอาวุธกัมพูชา โดยถ้าวางที่แนวชายแดนพอดีนะครับ พิสัยยิงครอบคลุมได้ถึง เก้า จังหวัดไทย ไม่ว่าจะเป็นที่อุบลราชธานี สุรินทร์ ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ นครราชสีมา สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราดครับ คนที่เห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์มาได้ครับ
ล่าสุดกองทัพกัมพูชาเริ่มขนอาวุธหนักมาแล้วครับท่านผู้ชมนะ เริ่มขน ปืนใหญ่หลายลำกล้องมาแล้วครับท่านผู้ชมนะ PHL นะครับ ศูนย์สาม นะครับระยะยิงนะครับหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะท่านผู้ชมอ่า ถ้าหากว่ายิงเข้ามาในประเทศไทยนะครับนะ ในประเทศไทยนะครับถึงสี่จังหวัดในประเทศไทยเลยครับท่านผู้ชมนะ ทางการไทยทางกองทัพไทยบอกเลยถ้าหากว่าเขมรมันใช้อาวุธนี้ยิงเข้ามาใน ดินแดนของไทยนะครับนะทางกองทัพไทยจะจัดหนักให้มันเต็มที่เลยครับท่านผู้ชมนะทางกองทัพไทยจะเอาอาวุธเด็ดออกมานะครับจะถล่มถึงกรุงพนมเปญของมันเลยนะครับแล้วก็บอกประชาชนของพวกมันนะครับนะรอรับชะตากรรมดับห้าวของเขมรได้เลยนะครับเพราะว่างานนี้ไทยเอาจริงถ้าหากเขมรใช้อาวุธรุ่นนี้นะครับยิงเข้ามาใน อธิปไตยของไทยนะครับไทยก็จะตอบโต้เหมือนกันนะครับ นะ มาฟังคลิปเต็มจากพี่เขาได้เลยครับท่านผู้ชมนะครับ
กองทัพภาคที่สองออกมาเตือนแล้วว่ามันขนมาแล้ว ตอนนี้ บี เอ็ม ไอ้ยี่สิบเอ็ดกับเอ่อ อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ มันเนี่ยโดนถล่มไปเยอะแล้ว นะแล้วไทยก็ถอนกำลังออกจากหมู่บ้านแล้ว มันไปขนเอาไอ้ PHL ศูนย์สาม ระยะการยิงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเอาพูดตรงๆนะระยะการยิงเนี่ยมันยิงถึงตัวเมืองเก้าจังหวัดเลยนะ ของประเทศไทยเนี่ยนะ ล่าสุดพลตรีวันชนะไอเสเบิร์ตนะครับเรียกเสเบิร์ตแล้วกัน ออกมาเตือนแล้วนะถ้าเขมรใช้ PHL ศูนย์สาม ยิงเข้ามาในระยะร้อยโลเนี่ยนะเข้ามาในประเทศไทยเมื่อไหร่เนี่ย ไทยจะถล่มเมืองมึงทันที ได้ยินชัดไหม ไทยจะถล่มเชิงลึกเข้าไปใน ในเมืองเขมรทันที เอามึงอยากเปิดก็มึงอยากเกิดก็เปิดไป ถ้าเขมรใช้ PHL ศูนย์ สาม เมื่อไหร่นะครับบรรลัยเมื่อนั้น ผมไม่รู้นะว่าทหารเขาจะคิดอะไรอยู่นะแต่ผมคิดว่าถ้าเขมรเปิด PHL ยิงระดับร้อยโลเข้ามาในตัวเมืองของประเทศไทยนะในจังหวัดของประเทศไทยนะ ทีนี้บ้านก็บ้านฮุนเซนแล้วเถอะตัวเมืองอะไรของมึงอะนะครับ ถ้ามึงยิงเข้าตัวเมืองประเทศไทยนะ ซึ่งมึงมีระยะการยิงได้ถึงเก้าจังหวัดนะนะมึงอยากเกิดก็เปิดมานะครับไม่ต้องมา ขู่ประเทศไทยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนะ คือตอนนี้ทหารไทยเขาจ้องเอาไว้อยู่แล้วไอ้ PHL ศูนย์ สาม เนี่ยนะครับเดี๋ยวมันเข้ามาในระยะใกล้ๆเขาก็เอาไปสอยเขาก็ยิงระเบิดจัดการแต่เขาขอเตือนคนเขมรเอาไว้แล้วนะ ฝากไปบอกคนเขมรนะ ว่าถ้ามึงทะลึ่งใช้ PHL ศูนย์ สาม ยิงเข้ามาในระยะเป็นร้อยกิโลนะครับ ทีนี้มึงจะได้รู้ว่านรกมีจริง มึงอยากเกิดก็เปิดมาทหารมึงตายไปเป็นร้อยแล้วมึงรู้หรือเปล่าทุกวันเนี้ย อีมาเลียมโกหกพวกมึงทั้งนั้นเนี่ยแถลงข่าวอะ ไอ้ฮุนมาเน็ตมันโกหกพวกมึงทั้งนั้นเนี่ยนะครับชีวิตนี้มันเคยพูดอะไรความจริงกับพวกมึงบ้างเขมรมึงแม่งก็เชื่อแม่งทุกอย่างอะดูทหารมึงเนี่ยรองเท้าบูทยังไม่มีใส่เลย มึงดูทหารมึงเนี่ยยิงปืนไปยังต้องถอดเสื้ออุปกรณ์สู้รบนะที่พร้อมในระดับสากลป้องกันภัยไม่เคยมี เอางบประมาณเนี่ยนะครับไปปลนเปลือไอ้ฮุนเซนซื้อเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนั่ง แต่เครื่องบินรบของประเทศไม่เคยมี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่คือคำเตือนครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้าพวกมึงคิดว่ามึงแน่นะมึงยิงระเบิดระดับร้อยโลเข้ามานะครับอยากเกิดก็เปิดมา กองทัพภาคสองเตือนแล้วนะ ที่กองทัพภาคสองเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยไม่ใช่อะไรผมจะบอกให้รู้มันเป็นการสื่อสารทางการทหารว่ากองทัพภาคสองเนี่ยเขารู้แล้วว่ามึงเคลื่อนไหว เขาจับตาดูอยู่แล้ว เขาก็เลยบอกว่าก็เลยอยากจะสื่อสารไปถึงคนเขมรนะครับ ถ้ามึงยิงระดับร้อยโลเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับแล้วเราเนี่ยซึ่งมีความสามารถในการยิงลึกกว่านั้นเนี่ย เท่าที่ผมทราบนะครับอย่างต่ำๆสี่ห้าร้อยโลมีนะครับ นะ ถึงพนมเปญเนี่ยไม่ยากหรอกเอาพูดตามตรงเลยไม่ได้มาโม้หรอก ไม่ใช่คนขี้โม้เว้ยนะทหารเขาไม่พูดหรอกทหารไทย กรุงพนมเปญเนี่ยไม่ยากนะครับไอ้บ้านสีชมพูฮุนเซนเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อยากเกิดก็เปิดไป นะไม่ได้ท้าทายนะครับวันนี้มันมาถึงจุดนี้แล้วนะมึงก็หาเรื่องทางนั้นมึงยิงก่อน ไอ้แรปเปอร์เขมรน่ะที่ร้องเพลงบรองซองนองอะไรนั่นน่ะนะ มึงไปถามไอ้ทหารเขมรมึงอ่ะมันพูดเองกูไม่ได้พูด เนี่ยผมสื่อสารเรียกร้องไปถึงสบทกนะฮะ บอกว่าแถลงข่าวทุกวันนี้แปลเป็นภาษาเขมรให้แม่งฟังด้วย คนเขมรจะได้ฟัง ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยนะครับเพราะพูดจาภาษาคนไม่รู้เรื่อง มึงอะชั่วแม่งยิงแต่พลเรือน พลเรือนถล่มพลเรือนทหารไทยก็ยิงแต่พื้นที่ทางการทหาร นี่คือสถานการณ์ล่าสุดเพราะฉะนั้นวันนี้เราลุกคืบไปเยอะยึดภูมะเขือได้แล้วนะครับแต่อีกหลายพื้นที่ก็ยังตรึงกำลังกันอยู่นะอย่างไอ้ ปราสาทตาควายเข้าใจว่าเขมรก็ตรึงกำลังอยู่นะปราสาทตาควายอ่ะมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเขมรก็เก่งขึ้นอ่ะแล้วก็ต้องยอมรับอ่ะถ้ายอมถ้าย้อนหลังไปปีห้าสี่เพราะนั้นเสร็จศึกรอบนี้นะ ฝากไปถึงทีมเจรจาทรัมป์ของรัฐบาลน่ะไปขอคุยเรื่องภาษีจัด เอฟ สามสิบห้า มาสักสี่ลำ
นี่แหละครับทุกคน
นะครับ
ทุกคนคิดว่ายังไงครับถ้าหากเขมร
ไปขอซื้อเครื่องยิงจรวดแบบอิสราเอลมาสักสองสามแท่งเด้
จะใช้อาวุธระยะไกลนะครับ
อยากได้เครื่องยิงจรวดแบบอิสราเอลอะ
พีเอส แอล
ลองไปเจรจากับทรัมป์ดูนะ
ศูนย์สามนะครับยิงเข้ามาในสี่จังหวัดของประเทศไทยนะครับ
นะ
นะระยะยิงก็ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมเพราะว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นพิเศษนะครับอาวุธหนักนะถ้าหากทางกัมพูชาเล่นอาวุธนี้ทางการไทยนะครับเขาออกมาบอกเลยว่า เขมรอยากพังพินาศย่อยยับนะครับนะ ใช้มาเลยนะครับถ้าหากว่าไม่กลัวคนกัมพูชาเดือดร้อนนะครับนะ ถ้าหากเขมรใช้อาวุธนี้เข้ามาไทยจะตอบโต้อย่างหนักนะครับอืม เขมรคงรู้นะว่าไทยเขามีอาวุธอะไร เขมรไม่รู้หรอกนะครับเพราะว่ามันรู้แต่ว่าจะเอาชนะไทยนะครับมันขนมาแล้วครับมันขนมาแต่มันยังไม่ได้ยิงนะท่านผู้ชมมันขนมาแล้วแต่มันยังไม่ได้ยิงนะอาวุธชนิดนี้นะครับตอนนี้ทหารไทยเฝ้าระวังอยู่นะครับรอดูว่ามันจะทำยังไงนะครับที่อาวุธที่มันขนมาทุกอย่างเนี่ยคือไทยทำลายแล้วครับนะไทยทำลายใช้โดรนติดติดระเบิดนะครับทำลายใช้ปืนใหญ่ยิงทำลายไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขมรนะครับอืมไม่ว่าจะเป็นรถถัง นะครับไทยก็ยึดได้นะครับทำลายกลายเป็นเศษเหล็กนะครับนะโอ้โห อะไรมันจะไปทน เอฟ สิบหก กิฟเพนนะครับนะถ้ากิฟเพนได้ออกลงแล้วก็นะครับ เอฟ สิบหก แล้วก็ปืนใหญ่ไทยที่ได้มาตรฐานนะครับ ยิงถล่มเข้าไปแม้แต่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยังกลายเป็นซากเหล็กผลักหักพังหมดเลยนะท่านผู้ชมอ่าแล้วมันจะเอาอาวุธใหม่นี้นะครับนะ พี เอส แอล เนี่ยศูนย์สามเข้ามาเนี่ย เพราะว่ามันมีหลายระบบนะท่านผู้ชมเขมรนะมันซื้อไว้นะครับนะแล้วทีนี้แหละมันจะได้รู้ว่าอันไหนคืออันไหนคือฟ้าอันไหนคือดินนะครับนะเขมรมันต้องดับห้าวมันนะท่านผู้ชมเออเหมือนกับทหารของแนวหน้าของพวกมันนะครับทหารแนวหน้าของพวกมันนี่นะครับใกล้จะหมดแล้วนะท่านผู้ชมบางคนนี่ถือผ้ายงผ้ายันนะครับบางคนเนี่ยนะครับเห็นไหมไอ้คนที่ถอดเสื้อนะครับแล้วไอ้ยิงหัวปีอ่ะไอ้ อาร์ พี จี นะครับตอนนี้เข้าโรงพยาบาลแล้วนะครับนะห้าวดับห้าวครับท่านผู้ชมนะครับนี่แหละครับเขาบอกว่าอย่าเก่งนะทหารไทยนี่เขามียุทธวิธีในการสู้รบนะครับนะเขาฝึกมาอย่างดีนะครับคุณจะมาอวดว่าคุณเหนือทหารไทยไม่ได้ครับติดยี่สิบสี่ของไทยนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับนะดูไว้นะครับทหารเขมรถ้ามึงใช้มามึงโดนหนักแน่นะครับประเทศมึงล่มจมแน่นะ